จะขอใจเธอคืนกลับมา ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆดำ จะขอไทยเธอคืนกลับกัน ทำได้ทุกอย่างจะกลับมารักกัน สวัสดีเฮียทุกคนเลยนะครับ ขยันไลฟ์ด้วยดิช่วงเนี้ย <laughs> ขยันไลฟ์ด้วยนะ เช้ามาไม่ได้เลยนะ เช้ามาต้องต้องไลฟ์เลยนะ ไม่ใช่ว่าผมดีดหรืออะไรนะพี่ เออ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นนิสัยแล้วก็วินัยนะครับ ผมก็จะพยายามมาเผยแพร่ให้ได้มากที่สุดในช่องผมนะ เผื่อแบบหมดไฟไง เผื่อแบบผมหมดไฟ ผมก็จะได้ มานั่งดูคลิปเก่าๆตัวเองว่า เออ พยายามกับหลวงพ่อมากแค่ไหนนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา อธิบายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคล หนึ่งในห้าที่ผมเคยพูดไปว่ามันหายากแล้วก็น่าใช้น่าน่าลองเลยล่ะ เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่าตะกรุดอลูมิเนียมนะครับ ตะกรุดอลูมิเนียม ที่เขาลองอสุภะนะครับ แล้วก็มาทำเป็น ถักเชือก เออเอามาห้อยบูชาเกี่ยวกับเสริมโชคลาภเมตตามหาเสน่ห์นะครับ อืม ก็ใครที่ รู้สึกชอบอกชอบใจนะครับ สวัสดีพี่อิทธิพัฒน์โตสวัสดีเฮียตื่นเช้าจังอะ <laughs> เฮียตื่นเช้าแท้อ่า คุยกันครับยามเช้า ก็คุยไว้ใครที่ อ่าทำงานนะครับ หรือว่าดูย้อนหลังได้นะพี่ชาย อ่า วันนี้วันเสาร์นี่ใช่ไหมเออวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ ก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับอ่าเป็นตะกรุดนะครับ อ่าก็ที่มาที่ไปของตะกรุดนะครับ ก็มีการสร้าง เอ่อถ้าถามว่าสร้างเยอะไหม ผมให้คำตอบไม่ได้เลย แต่แต่ถ้า มีการทำไหม ผมมั่นใจว่ามีการทำ พอสมควรแล้วกัน เออ ให้ให้ให้นิยามว่าทำพอสมควรนะครับ ถามว่าเยอะไหม ผมว่าก็เยอะ เพราะว่าใส่ทั้งปลัดขิกด้วยนะครับ อาจจะมีมีแยกอย่างนี้อ่ะจะมีดอกแยกอย่างนี้นะครับ กับมี กับมีตะกรุดคู่ ตะกรุดคู่ที่ ที่ใส่กับชะมดนะครับ เออ แต่มันตัวใหญ่นะ จะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ก็แล้วแต่ไปนะครับ แต่ว่าของชะมดเนี่ย จะมีทั้งตะกรุดเดี่ยวและตะกรุดคู่นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าสมมติเราจะใส่ ห้อยคอเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย อ่า ห้อยคอก็จะประมาณนี้ อ่า ก็จะ ก็จะสวยอยู่นะ หรือใครจะห้อยเอวอ่ะห้อยเอวก็เหน็บเหน็บข้างหรือเหน็บกลางก็ได้นะครับหรือใครจะพกใส่กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋าเสื้อกระเป๋าสะพายก็ได้แต่ผมผมว่ามันเท่ดีนะ ดูดิห้อยคอ เท่ดีนะครับแล้วก็พุทธคุณดีด้วย อ่า ตะกรุดของหลวงพ่อเนี่ย ถ้าถ้าเราดูนะ มันจะมีความพิเศษอยู่ ในเรื่องของความเก่าแล้วก็เรื่องของการถักนะ เขาจะถัก เขาจะถักเชือกเป็นแบบยิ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 บเลยอ่ะ เออถักถัก ถักยากอยู่อ่ะผมว่าอย่างเงี้ยถักยากอยู่นะครับแล้วก็ มีการแปะทองที่ตรงกลางนะครับเออ ถ้าสมมติเป็นแบบพื้นฐานนะของตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โดยรวมผมมองว่าผมเห็นมาเยอะ บางชิ้นก็เป็นแบบ แกะมาแล้วบางชิ้นก็มีทั้ง มีทั้งเป็นยุคต้นที่พอกเทียนเชิงเทียนมาเลยแล้วก็จานยัน บางบางอย่างก็จะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก อ่าทั้งเป็น หลายรูปแบบอ่ะผมหลายรูปแบบแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบที่คุ้นตา อ่าในเรื่องของความเป็น อ่าสากลในเรื่องของการที่เล่นแล้วก็ดู ดูในเรื่องของแบบกันง่ายนะอ่าถ้าเป็นแบบนี้ อ่าแต่ที่ผมเล่นความหลากหลายของผมเนี่ยคือผมก็พยายามที่จะศึกษามากนะก็ได้เห็นหลากหลายอย่างได้ทั้งแกะได้ทั้งทุบได้ <laughs> มันก็ไม่ดีนะผมว่ามันก็ไม่ดีหรอกแต่ผมถ้าผมไม่ทำอย่างนั้นนะผมไม่สามารถเลยที่จะรู้ได้ว่าสิ่งที่ผมศึกษาจริงๆอ่ะมันคืออะไรเออมันเขียนอะไรไว้วะข้างในใช่ไหมแต่พอผมทำแล้วผมเข้าใจแล้วว่าเออบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็มีทั้ง สิ่งที่มองไม่เห็นเออมันมีสิ่งที่เขาพอกมวลสารมีสิ่งสิ่งที่มัน มีคราบเออสิ่งที่มันแบบ มันไม่น่าดูหรอก <laughs> คราบอสุภะเนาะเออเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ มันก็เราก็พอเข้าใจพอเราเข้าใจปุ๊บผมก็รู้สึกว่าผมพอแล้วกับการทุบการแกะนะครับอ่าแล้วผมได้อะไรจากจากตะกรุดใช่ไหมเออ ผมได้ทุบนะแล้วผมก็ได้ศึกษาแล้วผมก็ลองได้ดูทั้ง ลายถักอ่าดูทั้ง จริงๆอ่ะมันต้องดูสิ่งที่ผมบอกอ่ะ มันต้องแกะนะแต่มันดูอันเนี้ยมันใช่อยู่แล้วดอกเนี้ย แต่สิ่งที่ผมอยากให้พี่ดูข้างในคือมันจะเป็น อ่าอลูมิเนียมอ่าเป็นเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะ ที่เขาลองอสุภะไว้อะแต่เขาก็ตัดมาแล้วเขาก็มาม้วนนะ อ่าแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีคราบคราบความเก่าคราบมวลสารอะไรข้างในอยู่ คราบไอ้นั่นแหละเออ แล้วมันก็จะม้วนและรอยม้วนก็เป็นจุดจุดสำคัญเหมือนกันนะครับรอยม้วนก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ ที่บ่งบอกได้หลากหลายอย่างเลยทั้งเรื่องว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่นะแค่ไอ้ม้วนเนี่ยแค่ไอ้ไอ้แค่ตะกรุดม้วนเนี่ยเออที่ผมศึกษามานะผมก็ว่าเออว่ะถ้าการม้วนที่แบบ แต่ว่ามันก็ไม่ fix หรอกแต่ผมมั่นใจว่าไอไอจุดตายมันก็คือรอยม้วนเหมือนกันนะ แล้วก็คาบข้างในอ่า แล้วก็มีรอยถัก อ่าแล้วก็มี แต่ถามว่าถ้าแกะออกไป แกะผมก็ผมไม่เคยแกะอย่างนี้นะ ผมไม่ผมผมจะแกะยุคต้นเนี่ยไอชิ้นที่ลูกพี่ผมเขาส่งมานะ ยุคพ่อเขาเขาซื้อมาราคาหลักหมื่นเหมือนกันนะผมขออนุญาตเขาแกะผมก็ทุบทุบทุบผมว่าตอนนั้นนะด้วยความที่ว่าเรายังแบบ ไฟแรงอยากรู้อยากเห็นนะ ผมขอเขาอะเฮีย ผมขอทุบตะกรุดได้ไหม <laughs> เขาก็ยังเสียผมก็ยังเสียดายเขาก็ยังเสียดายนะเออเขาบอกว่าทุบเลยวินทุบเลยไม่มีอะไรต้องเสียหรอกพ่อเฮียก็ไม่อยู่แล้วเขาอะเออผมบอกว่าขออนุญาตพ่อเฮียแล้วก็ ขออนุญาตหลวงพ่อพีนะผมก็ทุบเลย สิ่งที่ผมได้ก็คือข้างในของถาดเอ่อแผ่นอลูมิเนียมของยุคต้นนะถ้าย้อนกลับไปดูช่วงแรกๆกันนะมันจะมีการพอกมวลสารของดาวอะดาวแม่เนื้อหอมอัดเข้าไปอยู่ใน ใน ในตะกรุดนี้ อันนั้นน่ะยุคต้นน่ะมันจะมีความพิเศษหลากหลายคือ ลูกเล่นมันเยอะอ่าลูกเล่นในที่นี้ก็คือทั้งมวลสารที่พอกในพอกแบบเต็มเลยนะเนี่ยตะกรุดอย่างเงี้ย แล้วเขาพอกพอก ดาวดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยต้องบิดออกมาแล้วมากดนะเออมวลสารของดาวแม่เนื้อหอมเนี่ย เพราะมันมันมีมวลสารทั้งฉ่ำทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วเขามาพอกไว้ในในตะกรุด คนที่ได้ไปนะ มวลสารทั้งหมดที่ผมใส่ใส่ห่อไว้อะประมาณก้อนเท่าเนี้ยอยู่กับเฮียขนมจีนที่สระบุรีนะเขามาบ้านผมผมให้เขาไปหมดเลยเออแล้วเขาก็ไปปั้นเป็นลูกกลมอะได้ประมาณห้าลูกบางลูกกันวันเนี้ย เอออันนั้นคือลูกอมแม่เนื้อหอมของจริงเลยนะ <laughs> เอออยู่กับเขาหมดเลยแต่เขาดีกับผมมากนะเขาอุดหนุนผมเขาซื้อผมผมก็เกรงใจเขาเนาะ ผมก็ให้เขาไปโดยไม่ไม่ได้อะไรเลยอะอย่างแบบว่า ก็ให้กันด้วยแบบ ให้เสน่หานะ <laughs> เอออ่ะพอพอมาเป็นตะกรุด มันจะมีตะกรุดก่อนกับตะกรุดหลังเลยนะเอออันนี้ก็เอาเป็นยุคกลางแล้วกันผมผมมองให้เป็นยุคกลางแล้วกัน พอเข้ามาสู่ยุคกลางนะ ตะกรุดก็จะ ตะกรุดเนี่ยถ้าถามว่าแบ่งออกกี่ยุค ผมมองว่า เอออ่ะน้องแล้วมันมันยุคต้นกับยุคกลางไง ถูกไหม ถ้าถ้าผมแยกเนี่ยคือผมอยากให้เนี่ยเป็นเป็นตรงกลางแล้วกันอ่าเป็นตรงกลางระหว่าง ระหว่างยุคต้นกับยุคปลายให้เขาอยู่ตรงกลางนะเออเวลาทุกคนมาเล่นเนี่ยทุกคนก็จะได้ อยู่ในตรงกลางแล้วกันนะครับเออแบบว่าเอออันเนี้ยตะกรุดของหลวงพ่อนะเนี่ยเวลาเราไปค้นในในล็อกเกอร์หรือในตู้หรืออะไรเจอถูกไหมเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ชิ้นเนี่ยคือตะกรุดหลวงพ่อพีนะนะเออแค่นั้นแหละแล้วก็ ส่วนยุคต้นเนี่ยมันจะมันจะไม่คนละเรื่องอย่างนี้เลยนะผมจะบอกให้มันจะคนละคนละละโลกกันเลยเออในเรื่องของ ความดิบความอะไรเงี้ยเออมันจะไม่ได้มีแบบความประณีตความสวยอย่างนี้หรอกเออมันจะไม่ได้มีความสวยอย่างนี้หรอกอันนี้ก็ดู ดูด้วยแบบทันหลวงพ่อ มันทันหลวงพ่อทั้งคู่แต่ว่าแค่ทำก่อนกับทำหลังแค่ทุกแค่นิยมกับไม่นิยมอ่ะแล้วก็แค่เคยเห็นกับไม่เคยเห็นแค่นั้นแหละเพราะว่าสิ่งที่ ผมคิดอย่างนี้นะ ยุคของคนมีกระตังอ่ะบางสิ่งบางอย่างจริตเขาชอบก็ยังไม่เหมือนกันเลยเขามีตังเขาอยากได้แบบที่มันพิเศษ ก็อยากได้แผ่นอลูมิเนียมเนี่ยพอเขามีแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยเขามีมวลสารเนี่ยเขาเอาไปยัดเออแล้วเขาก็เอาไปพอก แล้วเขาก็ให้หลวงพ่อจาร ความเป็นไปได้มีหมดผมจะบอกให้ในยุคนั้นแล้วเขาก็ คนที่เขาได้มาเนี่ยเขาก็เสียไปแล้วนะมันก็ทันทันกันอยู่แล้วแต่ยุคยุคนี้มันผมมองว่าให้มันอยู่ในยุคกลางๆแล้วกันคนที่กำลังแบบเล่นกันอยู่อ่ะ ถามว่าใครถึงทันหลวงพ่อมันมีน้อยคนนะที่ผมนับได้เลยตอนเนี้ยที่ผมอาจจะ พอ พอสังเกตพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปภาพจริงๆเนี่ยแล้วก็คนที่เขาทันหรือเขารู้จริงๆเขาก็เขาก็ได้แค่เล่าให้ฟังแต่เขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดนะครับเออ บางเรื่องบางราวเนี่ยเขาก็เอื่อม บางทีเขาก็ไม่อยากพูดไม่อยากอะไร แต่ส่วนตัวผมได้ความรู้มาผมก็จะคัดในสิ่งที่มันสมเหตุสมผลแล้วมันก็จะ มันน่าจะเอามาเผยแพร่ได้แล้วก็ให้ความรู้ได้ก็พอนะบางเรื่องผมก็ไม่ขอพูดแล้วกันมันเป็นเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะต่างๆนานาแต่ก็อันเนี้ย ผมมองว่าถ้าถามว่ายุคกลางดีไงผมมองว่ามันสวยนะ มันสวยมันมีแบบความใสแล้วแบบ ขลังดีอ่ะเออถ้าคนชอบตะกรุดนะ ถ้าคนชอบตะกรุดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าตะกรุดหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในอันดับห้าแล้วกันอยู่อันดับห้าในใจผมนะที่แบบใช้ในเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ อืมเรารู้อยู่แล้วว่าตะกรุดเนี่ยมันมีมาช้านานนะแล้วก็ ตะกรุดของหลวงพ่อเขาไม่ธรรมดาแล้วหลวงพ่อพีนะทำอะไรไม่เคยธรรมดานะผมจะบอกให้นะ แค่แล้วคนบอกว่าหลวงพ่อพีนะเนี่ย ทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนกันว่ะผมบอกเลยว่าโอ้ ทำไมผมถึงเล่นไม่เหมือนคนอื่นเออพี่ดูตัวหลวงพ่อก่อนว่าหลวงพ่อเหมือนคนอื่นไหม <laughs> พี่ต้องดูย้อนกลับไปก่อนว่าหลวงพ่อทำมวลสารจากอะไรนะแล้วแล้วสิ่งที่ผมหามาเนี่ยคือบางคนบอกมันจะมีเหรอแล้วพี่ลองย้อนกลับไปคิดเลยนะว่า เฮ้ยหลวงพ่อเนี่ยทำอันนี้นะทำอันนั้นนะทำอันนู้นนะเออ แล้วของมันจะแบบสวยเลยเหรอหรือว่าของมันโอ้โหจะดีอะไรขนาดนั้นเหรออันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ ที่ผมได้เห็นที่ผมได้เจอที่ผมได้สัมผัสมานะผมก็เลย ขอเล่นในส่วนของผมแล้วกันส่วนที่ผมชอบและผมศรัทธาและผมเชื่อว่า นี่แหละของแม่งสุดยอดหาไม่ได้มันเป็นมันเป็นผมจะบอกให้นะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะ หาเจอหรอกผมก็มั่นใจเลยนะเรื่องยุคต้นอ่ะผมว่าผมก็น่าจะมีบุญวาสนาต่อหลวงพ่อนะครับอ่า เวลาผมทำผมทำให้หลวงพ่อเนี่ยผมว่าหลวงพ่อก็เมตตาผมเสมอนะ เมตตาในที่นี้ก็คืออาจจะเมตตาให้คนที่เขามีของเอามาให้ผมเนี่ยได้เห็นแล้วมาแบ่งบูชาผมนะในเรื่องยุคต้นคนที่เขาเก็บมาก่อนเนี่ย คนที่เก็บมาสิบกว่าปีที่แล้วโทรศัพท์มันก็ไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นหรอกนะในเรื่องของการถ่ายรูปในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะผมจะบอกให้ มันก็มีแค่ว่า เก็บเพราะความศรัทธาเก็บเพราะความชอบแล้วก็เล่นกันนะครับ โอเค แล้วก็ประมาณนั้นนะครับเออ ส่วนตัวนะครับมันก็ พอเขาไปค้นค้นค้นดูเนี่ย เขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีราคานะเพราะว่าทุกคนที่เล่นในยุคเก่าๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรผมเนี่ย ซื้อก็เยอะ ขายก็เยอะ เจอคนก็เยอะหลายรูปแบบนะครับผมก็เลยตกผลึกว่า คนที่กลั่นกรองมาจริงๆอ่ะคนที่เล่นอาจจะยังอาจจะทันช่วงปลายๆหลวงพ่อหรือคนที่ทันหลวงพ่อเนี่ยก็น้อยน้อยมาก ผมมั่นใจว่าเขาจะพูดเหมือนกันเลยว่า ของหลวงพ่อเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยให้ฟรีไม่มีใครเอาเลยเออเขารู้ว่าหลวงพ่อทำมาจากอะไรทำมวลสารจากอะไรแล้วของมันไม่ได้สวยเลยนะครับผมจะบอกให้นะของมันไม่สวยเลยนะครับเออ อันนี้คือผมพูดเพราะว่าผมอยากให้พี่ๆทุกคนรู้ว่ายุคต้นที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้และสิ่งที่ผมเจอมันเป็นอย่างนี้นะครับเออ แล้วก็ พี่ไปถามคนที่ใครก็ได้จะไปถามหรือใครบอกว่าได้มาจากคนใกล้ชิดคนใกล้วัดคนใกล้อะไรอ่ะพี่ลองให้เขาอ่ะพาไปถามเลย ผมก็มั่นใจว่าสิ่งถ้าเขารู้จริงๆอ่ะ เขาก็ต้องบอกว่าของหลวงพ่อไม่มีใครเอา นะครับไม่มีให้ฟรีไม่เอาเลยนะครับไม่งั้นหลวงพ่อจะไปหว่านตามวัดทำไมเออ ถูกไหม ไม่รู้หรอกว่าถูกไหมอ่ะแต่ผมผมก็ไปหาหลายคนเขาก็บอกว่าหว่านไว้ยังไม่มีคนเอาอ่ะตามหว่านไว้ตามต้นไม้หว่านไว้บางทีนั่งสมาธิฝังดินไว้มั่งฝังไว้ใต้กุฏิมั่งยัดโอ่งไว้มั่งวางฝังไว้อ่าบนโบสถ์บน มันจะมีเจดีย์นะพี่ลองไปดูนะที่เป็นรูปไก่งูไก่อะไรอ่ะบนนั้นก็มีแต่ว่ามันออกมาหมดแล้วล่ะ <laughs> มันออกมาหมดแล้วล่ะอ่าใต้ฐานกุฏิที่หลวงพ่ออยู่เนี่ย ก็ไปขุดขึ้นมาใต้ท้องสังกระจายก็มีการฝังนะตัวหุ่นเนี่ยพี่ลองไปวัดดิ หุ่นน่ะแต่ก่อนเนี่ยที่ผมไปอ่ะ มันน่ากลัวมากนะวัดหลวงพ่อเนี่ยวัดหลวงพ่อเนี่ยมีความขลังมีมนต์ขลังมากผมจะบอกให้ มีมนต์ขลังมีเสน่ห์มีแบบเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเราจะรู้สึกได้อะขนหัวลุกได้อะ แล้วมันจะมีรูปปั้นที่รูปปั้นของหลวงพ่อก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะ พระสังซัมจั๋งมั่งมีพระสังกระจายมั่งมี รูปผู้หญิงอุ้มลูกมั่งเนี่ยบางทีผมยังงงเลยว่าเพื่ออะไรแต่พอผมมาเล่นเครื่องรางอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าเออมันเป็นกุศโลบายที่เป็นปริศนาธรรมว่าหลวงพ่อจะสื่ออะไรบางทีมวลสารหรือดาวเครื่องรางอาถรรพ์เนี่ยมันก็สื่อเกี่ยวกับรูปปั้นได้ว่ามันคืออะไร เวลาโบสถ์เนี่ยเขาก็จะมีรูปทรงของไก่งูเต่าวัวอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ ที่ทำเกี่ยวกับเครื่องรางด้วยเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยนะที่หลวงพ่อไปแสวงหาศึกษามาอ่ะโอเคมันก็ประมาณนั้นแหละผมว่านะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้นะ ของเนี่ย ที่ทุบออกมาเนี่ยกระจายกระจายออกไปหมดแล้วนะครับไม่สามารถอาจจะมีอยู่นะในวัดนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถแล้วเพราะกฎหมายแรงมากนะครับแล้วก็ไม่ ไม่ควรที่จะเข้าไปทำอย่างนั้นแล้วนะครับมันบาปนะครับเออ ผมมั่นใจว่ามันหมดแล้วแหละเออมันน่าจะใกล้จะหมดแล้วแหละหรือว่าเราแค่หาไม่เจอ แล้วก็ ของเนี่ย ของเนี่ยมัน ถ้าพี่คิดแค่เนี้ยของอ่ะมันทำมาเยอะไหมล่ะ มันมีทั้งไหมีทั้งโอ่งมีทั้งอะไรอ่ะและหลวงพ่อยังเอาไปแจกให้กับ วัดต่างๆอีกนะเวลาอ่าพระเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือกันในเรื่องของ งานบุญงานกฐินงานอะไรเนี่ยเพื่อเพื่อแบบมีการใส่ทองเนี่ยเขาก็จะให้วัตถุมงคลเนี่ย ไปด้วยอ่ะไม่ว่าจะเป็นดาวในสิบหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะตอนนั้นมันไม่มีราคาเลยไงหลวงพ่อให้เพราะว่าใครที่มาทำก็จะเอามาบำรุงวัดหรือเอาไปช่วยวัดนู้นวัดนี้ก็จะเอาวัตถุมงคลเนี่ยใส่กระเป๋ง อ่าคนที่นครนายกเล่าให้ผมฟังนะคนที่เขาทันนะ ทันในยุคยุคนั้นน่ะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย ใส่กระบะแล้วก็ใส่กระเป๋งอ่ะหลวงพ่อให้ใส่กระเป๋งไปแล้วก็มีซองเอาไปไว้ให้วัด วัดนู้นวัดนี้มั่งเพื่อช่วยช่วยกันเอาเงินเนี่ย เอาเงินเนี่ยมาบำรุงวัดแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลไปแต่ส่วนมาก ก็ไม่ค่อยมีคนจะรับเกี่ยวกับดาวเพราะว่าเขาไม่รู้จักหรือว่าเขารู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรงั้นในยุคนั้นนะถ้าย้อนกลับมายุคนี้นะทุกคนพูดเหมือนกันว่าถ้าเขามีของหลวงพ่อสมัยนั้นนะที่เป็นไหไหเป็นถังๆโอ้ยเขาบอกว่ารวยแล้วป่านนี้ พี่เอาพี่ไม่เชื่อพี่ลองไปถามคนที่เขารู้จริงๆนะเออเขาจะเห็นเพราะเขารู้ว่ามันเยอะมันเยอะมากนะครับมันเยอะมากและดาวผมจะบอกให้ ดาวที่ผมเห็นแต่ละคนที่เขาทันหลวงพ่อเนี่ยบางคนก็แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแข็งแข็งขาวๆมีทั้งห่วง ห่วงลวด ห่วงทองแดงมั่งแต่สนิมเกอะเลยนะเออแล้วก็มี เขาพูดแบบว่าเขาพูดอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ก็ตอนที่ได้ได้อย่างเงี้ยเออแล้วก็เก็บมาถึงทุกวันเนี้ยไม่คิดว่ามันจะมีราคาด้วยก็เห็นน้องอ่ะ น้องคิดว่าน้อง น่าจะชอบเออก็เลยส่งให้ดู แล้วพอผมเข้าไปดูผมจะซื้อเขาบอกว่าเขาไม่ขายเขาจะเก็บไว้ให้ลูกเขาเออเพราะเขารู้ว่าของเขาจริงเออแล้วมันมีราคา ตอนแรกเขาเขาคิดเขาก็อยากปล่อยแหละเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เหมือนแบบไม่รู้ไงว่าไม่มีใครเล่นหรือว่ามันแบบเออ ไม่มีใครเล่นกับเราเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแต่สิ่งที่เขามีอ่ะเขารู้ว่ามันใช่แล้วมันทันไงเออเขาก็เลยเก็บไว้แต่พอเขาเห็นผมผมซื้อไง <laughs> ผมซื้อเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขารู้สึกเห็นคุณค่าของของเครื่องรางหลวงพ่อทันทีเลยนะครับ เขารู้ว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยเออมันใช่แล้วก็มันมันมีสตอรี่ของเขาอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ขายเขาดึงกลับเขาบอกผมไม่ขายแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันก็หายากแน่นอนแล้วก็ มีคนเล่นหรือผมเนี่ยศรัทธาเนี่ยเขาก็เห็นคุณค่านะครับเอออะไรเงี้ยมันก็ดีเออมันก็ดีมันก็ดีอันนี้เป็นแค่เรื่องเล่าที่เล็กน้อยสำหรับที่ผมเจอมานะครับก็ ไม่ได้อยากให้ทุกคนคิดว่ามัน มันจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันอะไรหรอกแค่ให้ฟังเป็นเรื่องราวที่มันสนุกแล้วก็ ให้มันเป็นเรื่องราวที่ดี อ่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ย เล่นยุคต้นนะครับเล่นยุคต้นแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆศึกษาแล้วกันในราคาที่มันไม่ได้แพงมากนะครับก็เก็บไว้เออเก็บไว้นะครับวันใดวันหนึ่งมันอาจจะเป็น เป็นสินทรัพย์ที่ดีได้นะครับหรือว่าเป็น ของที่เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้นะ อืม ประมาณนั้น ส่วนตะกรุดนี้นะครับ สวยมากได้มาดอกเดียวด้วย ใครถูกอกถูกใจก็ มาแบ่งปันผมได้นะ ห้านิ้วมั้งผมว่านะ ประมาณนะ ประมาณ อ่า ราคาตลาดเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมถามถ้าราคาตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ ผมเห็นพีคๆอ่ะ ถึงหมื่นเลยนะ ตะกรุดเนี่ย แต่ว่า มันน่าไม่ถึงอ่ะตอนนี้ก็อยู่หลักพันแหละผมว่านะตอนนี้ก็อยู่หลักพันแหละ อืมประมาณนั้นนะครับก็ ใครที่ ฟังแล้วรู้สึกโอ้สนุกแท้น้องเล่าเรื่องเก่งนิทานเก่งก็ กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะเพราะว่า ผมอ่ะไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องคนอื่นหรอกผมอ่ะอยากจะเล่าเรื่องที่ผมอ่ะไปซื้อแล้วไปเจอเองมากกว่า ถามว่า สิ่งที่ผมไปซื้อเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ซื้อในละแวกแถวนี้เลยนะ มันมีอยู่แถวคอนยกนะเพราะว่า หลวงพ่อก็เคยเอาวัตถุมงคลไปทำที่นครนายกเยอะเหมือนกันเอาไปแจกเอาไปจ่ายนะ ใครที่ลองศึกษาดูนะวัดตำหนักเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าเก็บวัตถุมงคลนะครับเออ ที่ทันหลวงพ่อแล้วก็ดีนะหลวงพ่อแต่ก่อนอยู่ที่ถ้ำสาริกานะ ถ้ำที่เป็นน้ำตกหรืออะไรเนี่ยแล้วทุกคนศึกษาเข้าไปถึงนะ ทุกคนจะรู้อีกว่าถ้ำสาริกาเนี่ย ก็มีเครื่องรางนะ แล้วคนที่ คนที่เคยเอาเครื่องรางของหลวงพ่อเนี่ยไป เทในน้ำอ่ะเทในน้ำตกอ่ะเออเขาเล่าให้ผมฟังตลกนะมีเรื่องนึงเขาบอกว่าแต่ก่อนมันมีเป็นเป็นปี๊บใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเทเพราะเขากลัวไง คนนึงอ่ะที่เขาไปด้วยคือเพื่อนเขาเขาบอกว่าเขาอ่ะให้เพื่อนเขาอ่ะเทลงเทลงน้ำตกอ่ะ บอกเทลงไปเลยเพราะว่ามัน มันเป็นแบบเขาไปฟังมาแล้วเขาไปเจอเรื่องราวอะไรมาเงี้ยเขาก็เลยกลัวเขาเลยไปเทเขาบอกโอ้ยเสียดายมากถ้าตอนนั้นไม่เทแล้วเก็บไว้ป่านนี้ก็ก็คงจะมีเยอะเออคงจะมีเยอะน่าดูก็เป็นแบบเออเรื่องราวที่ดีที่ผมได้ฟังแล้วก็เออ สนุกดี <laughs> สนุกดีแต่เราถามว่าผม ผมเคยเห็นไหม ถามว่าได้เห็นไหมได้เห็นแค่เป็นพิมพ์พิมพ์พิมพ์ต่างๆพิมพ์แปลกๆนะเออสิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอ สิ่งที่แบบ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในพื้นฐานของของของพิมพ์พระนะไม่ใช่ว่าจะเป็นรูปทรงของหยดน้ำเล็กหยดน้ำใหญ่แค่ว่ามันไม่ได้แบบเหมือนยุคปลายยุคปลายจะเป็นการกดบล็อกถูกไหมแต่ยุคต้นเนี่ยจะเป็นแบบรูปทรงของขาวๆแข็งๆหินหินหน่อยมวลสารมวลสารอาจจะดิบอาจจะไม่สวยเลยอ่ะอาจจะบิดจะเบี้ยวหน่อยแต่ว่าจะมีห่วงลวดห่วงทองแดงอ่ะ อันเนี้ยคือในยุคของของคนที่เขาเคย ไปช่วยหลวงพ่อก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้อ่าแต่พอ อ่า ถ้าเป็นยุคสวยๆก็ยุคยุคปลายๆหน่อยก็จะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไร ก็จะแบ่งเป็นพิมพ์หนึ่งสองสามสี่อ่ะดูง่ายอันนั้นก็ประมาณนั้นแหละโอเคนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณเฮียทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผมนะทั้งสี่ร้อยแปดสิบคนนะครับเออก็ ผม เล่าเรื่องสนุกไหมล่ะ <laughs> เล่าเรื่องสนุกไหมไม่อยากฟังให้ไม่อยากให้ทุกคนมาเชื่อผมในทุกๆเรื่องที่ผมพูดนะเออก็ฟังไว้เป็นแบบ สีสันสตอรี่ในในเรื่องราวดีๆนะแต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมยืนยันได้เลยว่ามันมาจากตัวผมและเป็นความจริงนะเออแต่ส่วนตัวก็ถ้าใครรู้สึกว่าเออแม่งตลกอะไรเงี้ยหรือว่ามันไม่น่าจะใช่ก็ก็ปล่อยผ่านและทิ้งไว้ให้ผมนะครับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดถูกใจไว้ด้วยนะถ้าผมมีเรื่องราวหรือสตอรี่ของหลวงพ่อพินะมาเล่าให้ฟังอีกก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับยุคต้นยุคไหนก็แล้วแต่ แต่อันนี้ดีมากตะกรุดอลูมิเนียม รองอสุภะของหลวงพ่อพินะนะครับอันดับที่ห้าในใจนะครับใครมีก็ควรรีบเก็บไว้นะครับใครไม่มี ก็มาแบ่งปันได้ส่วน ผมอยากจะให้ทุกคนเก็บนะเพราะว่าแม่งหายาก หายากไม่เท่าไหร่ไม่ได้ว่าให้ซื้อกับผมแค่คนเดียวนะทุกคนเขาก็ เหล่าบรรดาที่นักเก่งทั้งหลายเนี่ยหรือว่านักเซียนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีแบ่งให้พี่บูชานะราคาอาจจะแตกต่างกันราคาจะเป็นหมื่นเป็นแสนถ้า ถ้ามั่นใจในจุดนั้นก็ลองซื้อดูนะครับเออหรือว่า เขาก็มีในรูปแบบของเขานะครับแล้วก็ลองไปศึกษาหาความรู้กับเขาได้ไม่ซื้อก็ลองไปถามได้นะครับเขาก็น่าจะ เมตตาแล้วแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ฟังเหมือนเหมือนที่ ผมพูดในสิ่งที่ผมพูดไปได้นะครับเอออาจจะไม่เหมือนกันหรืออาจจะ ผิดเพี้ยนก็อาจจะขอโทษขออภัยด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นนะโอเคถ้าวันนี้ผมไปกล่าวถึงใครนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับผมมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อพีนะเพียงเท่านั้นนะครับในกรอบส่วนตัวของผมในกลุ่มของผมใน TikTok ในเฟซใน YouTube ของผมนะครับใครทะลึ่งมาพูดมาเม้นกวนส้นตีนนะครับผมแจ้งความอย่างเดียวนะครับหรือว่าใครบิดเบือนอะไรเนี่ยผมแจ้งความนะครับใครอยากลองของมาลองได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดให้งามๆเลยนะครับ <laughs> โอเคครับขอโทษนะครับเออ ถ้าผมพูดผิดก้าวการใดไม่อยากก้าวร้าวหรืออะไรยังไงนะครับขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมจะเอ็นดู เป็นเด็กน้อยที่ ให้พี่ๆเอ็นดูนะครับผมจะไม่ก้าวร้าวแล้วก็ ขอให้พี่ๆเอ็นดูผมแล้วกันนะครับผมก็จะเผยแพร่ต่อไปนะครับเออสิ่งไหนที่ผมพูดผิดหรือกล่าวถึงใครขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ